ธรรมดาหมดจ้ะ
ครับนี่
แง่
ขนม ขนมหวานหวาน
ถุงยี่สิบบาทครับ
สุดยอดเลยขนมหวานเจ้านี้ มาเด้อมาเด้อกินกินของหวานหวานนี่นี่
อ่าโอเคโอเค
นี่
คนมันเงียบ
นี่อันนี้อะไร นี่อะไรคิงคองอ่ะ
นะ
คิงคอง
ใช่ครับคิงคอง คองคองคิง
อันนี้ข้าวเหนียว
ครับ
เดี๋ยวเอาเลยครับ อร่อยอร่อยอร่อยจะหมดแล้ว มาเลยครับจะหมดแล้วครับจะหมดแล้ว พ่อค้าซื้อถุงแถมถุง ครับนี่นี่ก็อร่อยนี่อะไรเนี่ย
นะอันนั้นเปียก
เปียกปูน
เปียกลำไยเปียกลำไย
เปียกลำไยบ่
ครับข้าวเหนียวเปียกลำไย
อันนี้ สูคา
อ่า
สาคู
สาคู
ครับ
สาคูกะทิ
สาคู อันนี้อะไร
อันนั้นไอ อะไรนะ เอ๊ะเรียกอะไรนะ
เหรอ
เออปลากิมไข่เต่า
เออปลากิมไข่เต่านี่
ครับ
นี่นี่นะ
ครับปลากิมปลากิมไข่เต่า
ปลากิมไข่เต่า เนี่ย
อันนี้บัวลอยไข่
อันนี้ไข่พ่อค้า
ครับ ฮะ
ไม่ใช่นะ
วัดโทษบอกไข่พ่อค้าอีก
<laughs>
เอ๊ะน้านี่
อร่อยอร่อยอร่อยนี่
อันนี้ข้าวเหนียวสังขยา
ข้าวเหนียวสังขยาครับมีอร่อยใกล้จะหมดแล้วครับมาเลยมาเลยมาเลย
ใช่ มาเลยมาเลยร่อยจังหู
ไปจังโฮ มาเลยครับมาเลยครับนี่อร่อยอร่อยมาก ทุกวันมีทุกวัน
มีทุกวันครับ
เนาะ มีทุกวัน
มีทุกวันเลย
อ่า ถ้าวันไหนไม่มาก็แสดงว่า
หยุด
อืมวิ่งตามคนอื่นไป
วันไหนไม่มา วันไหนไม่มาก็แสดงว่าหยุด
หยุด อืม หยุดใช่ไหม
ใช่
ครับ
วัน
ขอบคุณครับ
วันไหนถ้าไม่มาก็คือหยุด่
นี นี่นี่นี่เขาเอออะไรเนี่ย
สาคูถั่วดำ
สาคูถั่วดำ โอ้โหอยากกินอะไรมาเลยครับที่นี่ของหวาน
ของหวานอร่อยอร่อย
อืม คนเป็นโรคเบาหวานก็กินได้
เพราะว่ากิน
เออเอาใช่ไหมล่ะ
ได้โรคหวานก็กินได้
อืม เออ ครับจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
จะหมดแล้วครับ
คนก็จะหมดแล้ว
คนก็จะหมดแล้ว อ่าเช็คชื่อแล้วยัง
ฮะ
เช็คชื่อ
โอ้ย ยังไม่เช็คเลย
เหรอ
รอลุงตุ๋ย
เราต้องถุยป่ะเอา
รอลุงตุ๋ยอย่างเดียว
เหรอ อืม
เพราะลุงตุ๋ยก็เป็นผู้เป็นผู้เป็นผู้จัดการอยู่
พ่อค้าก็รูปหล่อ
ลุงตุ๋ยเป็นผู้จัดการ
ผู้จัดการ
มีอะไรต้อง
พ่อค้าก็รูปหล่อ
ต้องไปเช็คชื่อกับลุงตุ๋ยก่อน
ครับมาเลยครับมาเลยครับ คลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ
มีอะไรต้องไปเช็คชื่อกับลุงตุ๋ยก่อน
ครับผม